อ่ะเอาละค่ะเราไปเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆในพื้นที่ของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาปลูกผักไว้รับประทานเองนี้สุขภาพดีปลอดสารพิษชีวิตปลอดภัยด้วยเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะตามติดภารกิจของนายอำเภอตะกั่วป่านำหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ร่วมกันปลูกผักสวนครัวเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะ อ่านี่เป็นภาพบรรยากาศในพื้นที่นะคะบ้านพักนายอำเภอตะกั่วป่านายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอตะกั่วป่าที่มีการจัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อรณรงค์ปลูกกระแสนะคะการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่การปฏิบัติในการปลูกผักสวนครัวโดยมีนายสุภฤกษ์เกศสุรินทร์ค่ะปลัดอาวุโสอำเภอตะกั่วป่าพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านพัฒนาชุมชนอำเภอตะกั่วป่าเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารโดยอาศัยผู้นำในพื้นที่ภายใต้แนวคิดผู้นำต้องทำก่อนเป็นตัวอย่างในการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้โดยมีพืชผักที่ปลูกนะคะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งผักบุ้งกะเพราชะอมข่าตะไคร้มะเขือและกล้วยโดยผลผลิตนะคะผลจากกิจกรรมครั้งนี้ค่ะก็จะนำไปสู่การแบ่งปันในอนาคตให้กับชาวบ้านและก็หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะนายอำเภอตะกั่วป่าค่ะ ได้กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้ ฝ่ายปกครองอำเภอตะกั่วป่า และพัฒนาชุมชนอำเภอตะกั่วป่า ได้ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมปลูกผักสวนครัวค่ะ โดยใช้พื้นที่รอบๆบริเวณบ้านพักของนายอำเภอ ซึ่งเบื้องต้นค่ะนายอำเภอก็ได้ปลูกผักกวางตุ้ง แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนและหัวหน้าส่วนราชการไปบ้างแล้ว และได้ร่วมมือกันนะคะ มาปลูกผักเพิ่มเติมเพื่อที่จะรณรงค์ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนทุกครัวเรือน ได้มีการสร้างแหล่งอาหารในครัวเรือนค่ะ โดยปลูกผักสวนครัวอย่างน้อยครัวเรือนละ สิบ ชนิด เพื่อไว้รับประทานในครัวเรือนและแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไปนะคะ ปลูกเองกินเองปลอดภัยที่สุดนะคะ เรารู้ว่าขั้นตอนการเจริญเติบโตของมันเนี่ยคือเหมือนเราเห็นกันทุกวัน เราก็ภาคภูมิใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะได้รับประทานพืชผักที่ปลอดภัยในรั้วของเราเองค่ะ
ค่ะ